3 เดือนต่อมา ณ ทะเลซกโซ หยุด พวกเราเตือนคุณอยู่ พวกเราคือตำรวจทางน้ำจากประเทศเกาหลี เรือของคุณต้องสงสัยว่าทำการประมงผิดกฎหมายและฝ่าฝืนบุกรุกพื้นที่น่านน้ำ โปรดนำลูกเรือทั้งหมดของคุณออกมายังดาดฟ้าเรือเดี๋ยวนี้ เราจะเตือนคุณอีกแค่รอบเดียว จะทำยังไงกันดีครับ ผมว่าเราบุกยึดเรือนั่นเลยดีไหม เรามาทำตามคู่มือกันเถอะ ขั้นตอนแรกต้องตรวจสอบซะก่อน ได้ครับท่าน นี่คือทีมสำรวจ พวกเรากำลังเข้าไปยังพื้นที่เรือลำนั้น เราได้เข้ามาในเรือแล้ว พวกเราจะทำการสำรวจเดี๋ยวนี้ รับทราบ นี่เป็นรายงานของทีมสำรวจ ไม่มีอะไรในเรือ รับทราบ โปรดสำรวจเรือให้ทั่ว ชั้นใต้เรือด้วย รับทราบ ให้ตายสิ ทำไมถึงขอให้ทำอะไรเยอะแยะจังวะ แต่ของมันตกมาจากไหนกันเนี่ย จ่าคิมมีอะไรในนั้นหรือเปล่า ไม่มีอะไร เอ๊ะ นั่นมันอะไรน่ะ เวอร์อา ท่าน เกิดอะไรขึ้นครับท่าน อา นั่นมันบ้าอะไรวะ ยกเขาขึ้นมา ตอนนี้ล่ะ ท่าน พระเจ้าช่วย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น เอามันออกไปจากฉัน ไม่ ผมทำไม่ได้ ทุกคนถอยไปให้ห่าง ปล่อยสักทีสิ ไอ้สารเลว พัวฟาดหน้าไป จ่าคิมเป็นอะไรหรือเปล่า โว้ย โอ้ย ศูนย์บัญชาการใหญ่ ศูนย์บัญชาการใหญ่ ทีมสำรวจรายงาน ตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์ประหลาดที่ระบุตัวตนไม่ได้ เราจะยิงปืนของเราเพื่อทำการตอบโต้ ไอ้โง่ เอ๊ะ เออ ว้าวว้าวว้าว เหวออา เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ครับ ทีมสำรวจนี่คือศูนย์บัญชาการใหญ่ เสียงปืนที่เราได้ยินเมื่อสักครู่ใช่จากฝ่ายของเราหรือเปล่า มาจากฝ่ายของเราครับ และพวกเราจะรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเรากลับไปถึงแล้ว รับทราบ โว้จะรายงานสิ่งนี้ให้ฟังยังไงเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าแค่บอกไปตามตรงว่าเกิดอะไรขึ้นละกัน จ่าคิมรู้สึกยังไงบ้าง แผลลึกอยู่บนใบหน้าของเขา มาเตรียมตัวกลับกันเถอะ แผลเขาสาหัสขนาดนี้ เรารายงานหน่วยพยาบาลไว้ล่วงหน้าดีกว่า ท่านโปรดแข็งใจเอาไว้แป๊บหนึ่งนะ เอาได้กลายร่างเรียบร้อย ทำไมถึงทำแบบนี้กันล่ะท่าน เขาโดนกัดมือ ท่านครับเหวอและวิดีโอที่ได้มาจากกล้องติดลำตัวก็จบเพียงแค่ถึงตรงนี้ครับ เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรือดำนั้นมาบ้างไหม มันเป็นเรือไม่มีการจดทะเบียน เพราะงั้นพวกเราเลยไม่ทราบว่ามันมาจากประเทศอะไร แต่ดูจากความเสียหายที่ไม่รุนแรงมากนัก ผมตั้งสมมติฐานว่ามันอาจจะพัดออกมาจากชายฝั่งมาครับ นอกจากนั้น เจ้านั่นเหลือแค่ครึ่งตัว เขาเคลื่อนที่โดยมีแค่ครึ่งตัวได้ยังไงกัน มันเป็นมนุษย์จริงๆงั้นเหรอ ใช่ครับ หน่วยชันสูตรของรัฐบาลได้ชันสูตรร่างกายของเขาแล้วครับ และผลของการชันสูตรได้แสดงให้เห็นถึงตำแหน่งอวัยวะและยีนที่ตรงกับลักษณะของมนุษย์ สิ่งที่เราตั้งใจตรวจสอบตอนนี้ก็คือจำนวนฮีโมโกลบิน โดยทั่วไปเราจะมีค่าฮีโมโกลบินอยู่ที่ 12 ถึง 17 แต่จากตัวอย่างที่เรานำมามีแค่ 0.3 เท่านั้น เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว หยุดเรื่องที่มันชวนปวดหัวซะที อธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆหน่อย อธิบายง่ายๆคือจากตัวอย่างที่เรานำมา มันแสดงให้เห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจครับ นั่นหมายความว่าพวกมันไม่ต้องการปอดหรือหัวใจในการดำรงชีวิตอยู่ แบบนั้นก็เหมือนว่าเราโชคดีน่ะสิ ถ้าเราค้นพบอะไรคือสาเหตุพวกนั้นสามารถชิงเอาปอดกับหัวใจพวกมันมาได้ เราควรจะค่อยๆค้นพบไปทีละเปลาะดีกว่าการเปิดเผยทุกอย่างในทันที เราจะได้เพลิดเพลินกับมันทุกชั้นอย่างละเอียด และสามารถรู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นได้ พวกเราได้อนุญาตให้เข้าถึงตัวอย่างอันแสนมีค่าและด้วยเหมือนปีนี้โชคจะเข้าข้างประเทศเราซะแล้วสิ แต่ดูเหมือนความเสียหายกับผลเสียใหญ่หลวงกว่ามากเลยนะ หน่วยวิจัยได้เตรียมพร้อมอะไรหรือยัง โครงการนี้จะดำเนินการได้จริงเหรอ ครับ อย่างที่คุณกล่าวไป มีหลายๆอย่างที่หน่วยวิจัยของพวกเราต้องเตรียมครับ หนึ่งในนั้นก็คือพาหนะ และสมมติฐานการติดเชื้อ ยังคงเป็นเรื่องคลุมเครือแต่ มีความเชื่อว่าการเปลี่ยนผ่านเซลล์จะเกิดขึ้นเมื่อเอนไซม์และแบคทีเรียที่สร้างในช่องปากของผู้นำพาหะเข้าสู่เลือดของอีกคนหนึ่งครับ เหิม งั้นการติดเชื้อก็จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เหยื่อโดนกัดเข้าไปในเนื้อสินะ งั้นในแง่ของการแพร่เชื้อก็ถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ และถ้าเกิดเรื่องตรงกันข้ามขึ้นล่ะ หมายความว่ายังไงไอ้ตรงกันข้ามน่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าให้มนุษย์เป็นฝ่ายกัดหรือกินสิ่งมีชีวิตนั้น เรื่องนั้นพวกเรายังไม่ได้ทำการทดลองเลยครับ ทำไมถึงไม่วิจัยเรื่องนั้น ถ้าลูกน้องของคุณลืมที่จะวิจัยเรื่องนั้น อย่างน้อยคุณและเพื่อนร่วมงานของคุณน่าจะลองแง้มๆเรื่องนั้นบ้างสิ เอาน่าเอาน่าใจเย็นลงก่อน นายได้ตัวอย่างมาแล้วใช่ปะ การทดลองจะกินเวลานานไหม ดร.คิม พวกเราสามารถรับรายงานได้ทันอาทิตย์นี้ใช่ไหม ฉันจะบ้าตายแล้วนะโว้ย นี่พยายามจะกดดันฉันงั้นเหรอ ฉันตอบปฏิเสธเรื่องนั้นไม่ได้ด้วย ได้ครับ ผมจะลองดู โอเค งั้นก็ถึงเวลาแล้วสินะ เตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง แน่นอนครับ โปรดมองไปยังกำแพงด้านหลังของคุณ โอ้ นี่คือกระจกอะคริลินที่หนาถึง 15 เซนติเมตร และสำหรับข้อมูลของคุณระดับออกซิเจนด้านในต่ำกว่า 10% มันเป็นระดับที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งในโซลเลยนะครับ พวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระโดยไม่มีออกซิเจน และพวกมันไม่รู้สึกเจ็บปวดด้วย พวกมันมีปัจจัยทุกอย่างเพื่ออยู่รอดและไม่ตายง่ายๆ แต่ดูเหมือนสติปัญญาจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ สติปัญญาเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อทหารด้วยและนอกเหนือจากนั้น เจ้าพวกนี้มันยิงปืนเป็นหรือเปล่า ผมไม่คิดว่าทำได้ครับท่าน แค่ยิงปืนไม่เป็นไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีค่าในเชิงกลยุทธ์หรอกนะ คุณได้ทำการจำลองการปฏิบัติทหารแล้วใช่ปะ ครับ เราได้คำนวณสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยสิ่งนี้ออกไปสู่เมืองที่ไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนี้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงแล้วครับ อย่างแรกในเมืองเล็กที่มีประชากรประมาณ 100,000 หรือต่ำกว่ามีจำนวน 2% ที่จะติดเชื้อภายใน 24 ชั่วโมงครับ 17% หลังจาก 2 วัน 34% หลังจาก 3 วัน ระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นจะลดลงในวันที่ 3 ดังนั้นต้องมีมาตรการตอบโต้สำหรับตัวแปร ณ จุดนั้น ในช่วงเวลานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหยุดการเผยแพร่ข้อมูลและผลของการทดลองจากเมืองใหญ่ๆล่ะ ผมได้จำลองแบบเดียวกัน 24 ชั่วโมง 2 วัน 3 วัน และผลก็คือ 47% 64% 70% ผลการแพร่ระบาดออกมาตามนี้ครับ มันมีอยู่สองเหตุผลหลักๆที่การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเมืองเล็กๆ นั่นก็เพราะว่าความต่างของความหนาแน่นประชากรจำนวน 50 คนที่ใช้พื้นที่ร่วมกันในพื้นที่ของเมืองย่อย และการเคลื่อนที่ในชีวิตประจำวันเฉลี่ยอยู่ 20 กิโลเมตรต่อวันครับ คิดว่าไงหัวหน้า ด้วยตัวเลขประเภทนั้น คุณคิดว่าแผนการนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยงไหม การสูญเสียประชากรกว่า 50% ก่อนสงครามจะเริ่มเป็นผลเสียที่ใหญ่หลวง พวกเราไม่สามารถเริ่มกองทัพได้เพราะพวกเราคอยรับมือกับสิ่งมีชีวิต แค่คงแผนกลยุทธ์ไว้ยังยากเลย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่านิวเคลียร์อีกนะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ แล้วจุดอ่อนของมันล่ะ พวกมันไม่แสดงการตอบโต้ต่อสิ่งเร้าใดๆครับ และแผลหรือรอยขีดข่วนก็ไม่ส่งผลอะไรเช่นกัน เมื่อใดที่สมองของพวกมันได้รับความเสียหาย พวกมันจะหยุดการเคลื่อนไหวทุกประการครับ และผลจากการทดลองการสนองต่อความเย็น จะหยุดการเคลื่อนไหวเมื่อมีอากาศติดลบ 55 องศา พวกมันหยุดการเคลื่อนไหวเมื่อมีอากาศติดลบ 55 องศา และถ้ามากกว่านั้นพวกมันก็เคลื่อนไหวได้อีกครั้ง หมายความว่าพวกมันก็ยังพอควบคุมได้สินะ เข้าใจแล้ว ขอโทษนะครับ ครับ แต่อย่างที่เห็นในวิดีโอนั้น สิ่งนั้นพิจารณาถึงเรื่องการแพร่เชื้ออย่างอื่นด้วยนะครับ 2 ปี ผมให้เวลาคุณ2 ปี อะไรนะครับ ผมจะให้เงินทุนสนับสนุนตามที่คุณต้องการ แต่ภายใน2 ปีนั้น ผมต้องการให้คุณสร้างวัคซีนที่หยุดยั้งการแพร่เชื้อนั่น ฟู ฉันทำถูกหรือเปล่า ฉันทำดีพอหรือยัง ไม่รู้เลยสักนิด เมื่อไหร่ที่เราพัฒนาวัคซีนนั้นได้ พวกเราวางแผนจะแจกจ่ายไปแต่ละส่วนของโลก เมื่อตัววัคซีนถูกเผย ผมไม่จำเป็นต้องบอกใช่ไหมว่าจะมีค่าเท่าไหร่ โอเค อย่าเพิ่งกังวลไป โอกาสแบบนี้มันไม่ได้วนมาหาง่ายๆ อะไรกัน โอ้โห เรียบร้อย ซอมบี้หลุดแน่กูว่า ฝนตกซะด้วยสิ รีบๆจบเรื่องนี้ดีกว่า มันเบกรุ๊ปหมายเลข3 คังมินกู